อยากมีเรื่องเหรอวะ ก็มาดิทำของคนอื่นเขาพังอ่ะแล้วไม่ขอโทษอ่ะ ก็คุณไม่ตั้งใจนี่หว่าทำไมพูดง่ายๆอย่างนี้วะ คนไม่ตั้งใจทำไงวะเอาไงวะ
หยุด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 ทะเลาะอะไรกันเนี่ย
โอ้ย
เรามาก่อนนะ
แต่เราหยิบก่อน
ปล่อยเลย
ไม่ปล่อย
ปล่อย
ไม่ปล่อย
ปล่อย
ไม่ปล่อย
โอเคไม่ปล่อยใช่ไหม
เฮ้ยหาเรื่องเหรอ อะไรอ่ะโอ้โห นี่
เฮ้ยเฮ้ย
หาเรื่องเหรอเฮ้ย
หยุดหยุดทะเลาะอะไรกันเนี่ยเด็กพวกนี้
ผมไม่เอาแล้วครับป้า
อะไรเนี่ย
หนูก็ไม่เอาแล้วค่ะ
อะไรกับเด็กพวกนี้เนี่ย
อ้าว เฮ้ยป๋าเป็นไรอ่ะ
เฟซแซงคิวอะสิแล้วก็แย่งขนมเราอีก
เออ ทำไมมีแต่คนแบบนี้วะ บอลก็ทำของเราพังแล้วก็บอกไม่ตั้งใจ